มาครับพี่น้องวันนี้กำลัง ตำเครื่องครับผม
อันนี้ถุงข้าวนะอย่ามาเก็บ
เรียบร้อยแล้วครับผมอันนี้มันตำเครื่องครับปลาไหลคั่วไปเรียบร้อยครับ ไอเสียพีดครับเรากำลัง หั่นผักครับผม ไอเสียพีดเราว่าข้าวข้าวว่าสั่นพี่น้องเอาจักหน่อยจักหน่อย
เกียร์วัด
เกี่ยววัด เอา เฮ้ยบวกกันยังไงกันนะ
โอ้ยบ่มีน้ำกินบ่ได้
นี่ไหมเอา จวดจวดจวดครับพี่น้องจวด
นี่เฮ็ดให้ลูกสะใภ้เด้อค่ะเด้
สวัสดีตอนแรงๆครับพี่น้องอยู่กับผมทิดไก่ช่องอีสานทุ่งกุลาคือเก่าแล้วครับ
อ
นี่ครับหลังจากที่เฮาไป สาปลามาครับเขามาบ้านแล้วครับผม
ตามมาแล้ว ถึง
นี่
ยุ่งเด้อค่ะเด้อ
บอกให้เราทำการนี่ครับคั่วปลาอันนี้เพิ่นสั่งกันวะนี่
แม่นจ้า
โอ้ใส่ปลามันเป็นตะหมกเสียบถือ
เออเฮากับมุกนี่ละ
เจ้าหมกไอ้หมาเหรอ คนบ่ได้กินเมาหมด
นี่ครับ พอดีผมไปเก็บผักไส้มาครับพี่น้อง แล้วก็มีต้นหอมผักซีลาวครับ นี่ครับ ไอเสียพีดเรากำลังทำการ
หันพุ่นหลาน
คั่
หันพุ่นบนพุ่น
วปลาไหลครับ
มันบ่มีดอก มันบ่มีแล้วกูจัดการตะเว้นแล้ว
เฮาเฮ็ดเมนูหยังก่อคั่วปลาไหลติ
ออม
อ่อมหมูคั่ว
ออมออม
โอ้อ่อมบ่ซั่นครับพี่น้อง นี่ครับกำลังจะพากันทำอาหารเฮ็ดกับข้าวกินแลงครับ มาครับพี่น้องวันนี้กำลัง ตำเครื่องครับผม
อันนี้ถุงข้าวนะอย่ามาเก็บ
แต่ว่าที่เด็ดนี่ครับนี่ครับ
บอกแม่ว่า
เออ เดี๋ยวจะจัดการ
เปล่าหลายเมียหิวข้าวซั่น เปล่าครับก็ซั่นโอ้ยบ่ได้ดอก เมียหิวข้าวยังแห้งซั่นบ่ได้ซั่น
หวานเจี๊ยบว่า
นี่ครับพี่น้องเตรียมเครื่องครับ
แทบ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 แล้วพี่นอน
เรียบร้อยแล้วครับผมอันนี้มันตำเครื่องครับปลาไหลคั่วไปเรียบร้อยครับ ไอเสียพีดครับเรากำลัง หั่นผักครับผม ไอเสียพีดเราว่าข้าวข้าวว่าสั่นพี่น้องเอาจักหน่อยจักหน่อย
เกียร์วัด
เกี่ยววัด เอา เฮ้ยบวกกันยังไงกันนะ
โอ้ยบ่มีน้ำกินบ่ได้
นี่ไหมเอา จวดจวดจวดครับพี่น้องจวด คือ โอ้มันมีการหาเลยตัวนี้
แทบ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 แล้วพี่นอน
หวานเจี๊ยบ
มั่งแล้วไว้นี่
นี่ครับพี่น้อง
ขัวมันเข้าเครื่องก่อนครับ
สูตรพิเศษ ขัวมันเข้าเครื่องครับผม โอ้ยเขาอยากเห็นตาหนาผู้เห็ดนี่แหละนี่ครับไอเซฟพีทโอ้เราเห็นเรากินแซ่บแซ่บด้วยพี่น้องแซ่บแซ่บ
ล้างหัวมัน
ผมว่าเราเนี่ยก็แทบแทบพี่น้องดิ
แทบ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 เด้อพี่นอน
ท่านนี่ก็กำลัง
ยาจองนี่
นี่ครับ
ใช่ขอได้ไป
หัวหอยเรากำลัง ล่างใส่ปลาครับสิหมกปิ้งครับผมหมกปิ้งใส่ผักอีตู
หอมหอม
อันนี้ปลาแดก
อันนี้ปลาแห้งเด้อจ้ะ
ใส่น้ำหลายสุด
ปลาที่เป็นปลาแห้งเด้อค่ะ
นี่ครับอีกเจ้าน้อยกับสุกครับพี่น้องโอ้ ที่เด็ดที่เด็ดครับ ไม่เขาลืมลูกโดดว่ะ
นั่นดีเขาคิดไว้อยู่นี่
นั่นเขา
เตะหั่นละเตะ
เก็บไว้แล้วงาน
มาท่านโดด
เขาระดับเชฟไหม
เตรียมเครื่องไว้แล้วเนี่ย
มาท่านโดด
เขาระดับเชฟไหมพี่
<laughs> ถ้าคนพักกันเฮ็ดอีหยังกัน
เขากินใส่กรอกหิวไหม
เอา
ตาปลาหลายๆคนมือนี่
แย่มาให้ลูกดู
ซาปาได้หลาย
ได้ยูรถ
ลูกโดด
ฟังกูอย่ามันด่า
มันจะบังอะไรตัว มันตัวหนีอ่ะ
นี่ครับพี่น้องขัวจะน้อยกันสุกครับผม
เอาไปใส่ผิด
นี่ครับพี่น้องใส่ปลาครับผมปรุงเครื่องเรียบร้อยครับ
ใส่ปลาคอ
ที่หมกใส่ปลาความันๆเนาะ
ไปตู้
แซ่บๆมันก็เราแค่มากินมันวะ
มันคือแล้วจะเว้นแต่จานมัน
อ๋อ
เมื่อกี้มัน
นี่ครับผมพี่น้องสีห่อหมกครับ
ไปจานเปียก
หมกใส่ครับผม
ถูกต้องมือวะ
มันต้องบ้าน
เขาบวกไว้น้อยหนึ่งด้วย
เจ้าสวนมันอยู่มันมา
ไอแอดไปโจมต่อลงถอย
เอาลูกปืนมาติด
เวลา กันชื่อเมื่อใดที่มาร้อยยังสี่กันขายได้3,000แม่ตูนี่ว่าว่าได้ยังได้ทิขาดทุน
เอาละ
โจทย์แล้ว
ขายให้กินเขาก็เอาไปปิ้ง
อุ้ยมึงก็ยื่นไว้5,000คือเขามึงก็บอกแม่ตูยื่นไว้5,000มึงขายได้เป็นหมื่นสองหมื่น
นี่ครับ เอาอันส่วนนั้นมามัดนี่บ่ เราจะไข่อยู่บ่มันดีด
เด็ดมันไว้
เพิ่นว่าเพิ่นสิสลัดก็บักถวยนะบักถวยต้มเพิ่นน่ะ ต่าง กันสองหน่วย800วะ บักถวยเอาหน่วยบ่มีปลาให้เพิ่น ต่างกันหน่วยเขามาต่างกัน เพิ่นไปหวังมาล่าเขียวติดมันวะได้หอยมาสูบก่อน ใส่ละถวยไปเอาทอขึ้นน่องเข้าไปน่าเสียว
เอาบ่อยู่
สูบแล้วสิ
บ่ต้องหนีบดอกมันบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวมันถึง
โอ้ยมึงกับว่าคิดกันใส่ปลาใส่รถนอบักอันนี้
แซ่บๆพี่น้อง
โอ้ยเนาะ
เป็นจังไดครับอ๋อนี่นี่นี่
ซีมึงกันเด้อค่ะ
โอ้เอาคำยังไงนะคำยังไงอัดเข้าอีกอัดเข้าอีกนะ เออ โทษรถโรงพยาบาลมาแค้นแล้วแค้นแล้ว เออ
รถที่
เอาไปทำไมเอาเท่าไหร่นี่เดี๋ยว
มันสิได้เตะกลางหลัง
นี่แหละการ
นี่ครับพี่น้อง
มันต้องเฮ็ดแบบนี้
กำลังสิเปื่อยครับไอ้เบ้าพีชโอ้ไอ้เสียพีชเรากำลังสิปรุงครับ
ปลาแดกครับ
น้ำปลาแดก
โอ้โหอร่อยกว่ามันเอื้อน
ทางบุญมันปรุงอย่างทางนั้น
แกงไส้บัว
โอ้
ผู้ใดใส่ซิมผู้เดียว
นี่ครับพี่น้องกำลังฟดบุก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 ครับ
ใส่ผง
กระปุกหุ่นมันเดี๋ยวผมพูดรถคนนี้หุ่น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 กระปุกขาวขาวขาวอยู่หุ่นอยู่ฝาถังไหมเออนั่นแหละ นี่ครับ
ตามใจชอบ
ผงชูรสโอ้ของใส่สันเลยติแม่มึงโอ้
น้ำปลาใส่ที่หลังมันจังหอม
เอาพักลงไงวะนี่นี่ถ้ารออันนี้จังไรก่อน
เดี๋ยวมัน
น้ำบก
มันอันน้ำมันอันนี้ก่อน
เอารอมันน้ำบกจะลอยกันครับพี่น้องทางนี้มัน
แกงสายบัว
แกงสายบัว โอ้ไอห่วยห่วยหอมหอมครับพี่น้อง
มันดูแลคนบักคักเลยเลย
สุกเลยมันนี่
สุกแล้วพร้อมกิน
มาเด้อครับพี่น้องมากินขอแรกน้ำกันครับผม เอาครับพี่น้องไอเซพีดว่าเปื่อยแล้วครับผม ใส่น้ำปลาจักหน่อยเข้ม
หน้ามันหลายไรใช่ไหม
ใส่ผัก
บางทีสิบก็ไรนะ
แล้วแต่มักกับผัก
ๆลูกโดดเอาใส่เลยรอลูกโดด
ใส่แล้ว
ไม่ได้เปิดห้องเรียนแต่ผมไปเช็คมันถ้ากระดังอีกแล้วยังไม่ได้จริงเลยยังกันมาคักก็ไปไม่อยากไป
เอาแขนดิ
ใส่ผักเราก็ใส่ผัก
ดูสูตรเด็ดครับผม นี่ครับที่เด็ดคือสุดท้ายใส่ข้าวคั่วครับผม
เอาไก่ยากินก็ได้เปียง
ปิดไฟครับ
เรียบร้อยทางหุ่นก็เป็นเล็กน้อยให้งากงากอยู่ทางหุ่นกำลังพากันเมื่อมันเบิดหลายขวดเราติดทางกัน
บอกตอนมามันไปอ่ะ
นี่ครับ
ใส่ข้าวคั่วแล้วหอมมัน
ไอห่วยห่วยครับพี่น้องมาเด้อครับผมหัวปลาไหลครับสุดยอดสุดยอดสุดยอด
คำนำครับ
มาครับบัดนี้พี่น้องเรียบร้อยครับผมออมปลาไหลครับ
หัวจุนโอ้
มากินเขาวลงกันเด้อครับผม
หัวบอกว่าไง
มันคือดอกความปลาไหล ถือปากมีแต่ตีนก็มัด นั่นได้กินอะไรนั่นเขาถือว่าโอ้จำพ่อเราเป็นพิษสุราเรียรัง
โอ้แซ่บว่าเขากินครับไงเนี่ย โอ้
บ่แซ่บไปหาหมอ
มาเด้อครับบ่แซ่บมันได้เบียร์เบิด3 ขวดแล้วเนาะ อาหารเขาก็เยอะเลยมื้อนี้
ถือปากไม่จริงก็มัดเนาะ
จ้อยจ้อยสดตาไว้สมบูรณ์สดวะ
โยนตอนมันใส่ถ้วยต้มไก่แล้วแมงตัวมันโยนปุ่มน้ำแตกพาดเลย
อยากมาได้กินเขาแล้ว
มาครับพี่น้องกินข้าวแลงนำกันครับผม
ไอ้ล้มลวงว่าเอากินมันสิว่าบ่แซ่บมันสิว่าบ่ถือปากอีกถือปากวิตาตีนก็มัดเนี่ย
ข่อยเยอะใจแล้วข่อยจะมาปากไว้ลูกนี้ซื้อนี่นะ
ว่าบ่อย่างคนคือกันเนี่ยสิ
เอาแล้วนางอยู่ฟังพี่เนาะเจ้ากับพ่อยี่ไหวจักไป
พวกน่ะตัวอยู่เหมือนสดแล้วโยนไปเลย
ไม่อยากได้
จิ้มปุ่มอ่ะ
แข็งใจเราพี่มาหนาวโอ้ผมไม่จังเลย
เขาเดี๋ยวนาไปตั้งเขาให้
ถ้ากินผู้หนึงหมกอันนี้ยังกว่าใส่ปลาไปอยู่พุ่นน่ะ
ใส่ปลาคอย
หมกเก็บบาอยู่
กูมักใจแต่ว่าสิตีก็ไปเหียง
แมวผูแมวเถือกล่ะ
สดอยู่พี่หรอกตัวแกงก็ไก่เนาะโยนไปเลยหรอก ตามโยนปุ่มว่ะ น้ำแตกปาก
มื้อนี้ไปสาใส่ก่อน มื้อใด
แม่ค่ะเจอคิววันเสาร์อ่ะแม่ง
นี่ครับพี่น้อง
ที่เด็ดครับ
ที่เด็ดครับหมกใส่ปลาควาครับผม สุกเรียบร้อยเอซีพีแล้วก็หีตักกว่าครับ
แต่ว่าหอมใบตองครับนะ
ได้ตองใหม่เลย
เว้าบ่จริงตัวบักไก่ เว้าหมู่นี่มันต้องเว้าจริง
โอ้ไอห่วยห่วย ซิมบ่นี่ ซิมไป
บ่เด้
มาครับพี่น้องโอ้
ให้ต้องไอทิดไก่ซิมครับ
นี่
เบี้ยวเว้น
เป็นไรหลานไม่วะ
แซ่บปะ
บ่ใหม่ดิพอดี นี่ครับพี่น้องหมกใส่ปลา
อันนี้ต้มหัวปลาครับต้มหัวปลา
ตัวหัวปลาเด้
ครับต้มหัวปลา
โอ้ยมันหัวปลาแล้วอันกินเบิดแล้วเนาะ
ครับต้มหัวปลา
นี่มันพะโล้น้ำใสดิ
นี่พะโล้น้ำใสเนี่ยพะโล้น้ำใส
บ่ให้เอาน้ำก็นั่นกันไปอีก
มีอย่างอีกเหรอ
มาที่ไทย
มาครับพี่น้องใส่ปลาครับผมโอ้ นี่ครับ สุดยอดแล้วครับ นี่มันขั่วปลาไหล
หมาก็กวนพ่อหมาเด้อพี่น้อง
บอส บอสว่าหวานเจี๊ยบกันน่ะนี่
บอส บอส สุดยอดครับผม
ห้า สี่ สาม สอง คัท
อู้ ขวดน้อยนะ
มันดี ใส่ปลา น้องข้างคุณ โอ้
โอ้ โอ้ มาเด้อกินข้าว พี่น้อง มากินแซ่บๆ เลยจ้าจ้า
แซ่บๆ เด้อพี่น้อง
ตั้งแต่มีคลิปอันนี้กูบ่ได้ไปไสเฮ็ดแนวกินดอก เขาเอิ้นกินแต่ข้าว
เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้ครับ ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปด้วยครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
บ่แล้ว มื้อนี้บ่แล้วนี่นะ